สวัสดีครับพบกับผมณัฐพงษ์พันทองครับเกษตรพิทักษ์โลกครับตอนนี้อยู่ในสวนยางพาราครับโอ้โหตื่นตาตื่นใจมากครับมาพบกับเจ้าของแปลงนะครับได้เล่าเรื่องราวดีๆให้พวกเราฟังอ่ะนะครับมาพบกับเจ้าของตัวจริงเลยสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผมพันเอกทวี อ่ำเอี่ยมครับ อดีตข้าราชการบำนาญทหารนะครับแต่ว่าตอนนี้พลิกผันมาเป็นเกษตรกรสวนยาง ที่บ้านแก่งนางตำบลกกตูมอำเภอดงหลวงมุกดาหารครับ
เรียกสั้นๆว่าผู้การก็ได้นะครับ
ครับ
จากรับใช้ชาติมาเป็นเกษตรกร
ครับผม
กี่ไร่ครับ
16 ไร่ครับ
ประมาณกี่ต้นครับผู้การ
พันกว่าต้นครับ
อายุ
7 ปีครับอายุ7 ปี
7 ปี
ครับผม
แล้วที่เห็นกรีดนี้กรีดครั้งแรกไหมครับ
ครั้งแรกครับอันนี้เป็นครั้งแรก
ครั้งแรกเลย
ครั้งแรก
อ๋อ แล้วใครดูแลให้ใครดูแล
ครับ
ผมครับ
น้องโบ้ครับ
ให้น้องโบดูแลน้องโบเป็นคนกรีดเป็นคนดูแล
ครับ ใช่ครับ
น้องโบครับแปลงนี้ที่เพิ่งกรีดไปเนี่ยนะครับได้ใส่ปุ๋ยอะไรหรือยัง
ยังไม่ได้ใส่นะครับ
ยังไม่ได้ใส่เอาแล้วใส่อะไรอ่ะ
ใส่
4TREE
ครับ
อันเนี้ยนะ
ครับ
ก็
กับอะไร
อะมิโนแบ็ก
เอาดูแบ็ค
ครับอะมิโนแบ็คครับ
เนาะ
คนใช้อย่างเดียวครับเลยไม่รู้ว่ามันชื่ออะไร
เขาใช้อย่างเดียวเขาไม่รู้ครับ
น้องโบใช้ไปกี่ครั้ง
ใช้ไป3 ครั้งนะครับ
3 ครั้งฉีดตรงไหนบ้าง
ฉีดตรงโคนแล้วก็ต้นแล้วก็ตรงใบครับ
อ๋อ3 ที่เลย
ใช่ครับ
ฉีดไปประมาณ3 ครั้งแล้วเพิ่งเปิดกรีดได้กี่เดือนละ
ได้แค่เดือนเดียวครับ
เดือนเดียวเองเหรอ
ครับ
อ๋อแล้วขายไปยังขายไปสักรอบยัง
ขายไปรอบนึงครับ อันนี้จะเข้าเดือนที่2ครับ
อ๋อขายไปรอบนึงแล้ว
ครับ
รอบแรกที่เราขายได้เราได้เท่าไหร่
ได้381 กิโลครับ
381 กิโล
ใช่ครับ
รอบแรกนี่นะ
ใช่ครับ
แล้วมันดีกว่าแปลงอื่นยังไง
ว่าแปลงอื่นพื้นที่พอๆกันแต่ได้ประมาณ100 กิโลเองครับ
อ๋อก็คือเราก็ไปกรีดแปลงอื่นด้วยเราเลยรู้
ใช่ครับ
แล้วคุณภาพน้ำยางนี่สุดยอดเลยไหม
สุดยอดครับ
ดีเลยนะ
ดีครับ
ผู้การมีน้องโบคอยดูแลให้เนาะ
ครับผม ก็ดีใจครับที่เป็นกรีดครั้งแรกเลย เราก็ได้น้ำยางที่เรียกว่า เกินกับคนอื่นเขาแล้วเราก็ไม่ได้ใช้ปุ๋ย เราใช้4TREE กับอะมิโนแค่นั้น เรียกว่าลดต้นทุนเต็มที่เลย
โอเคสุดยอดมากเลยครับสำหรับผู้การเดี๋ยวลองกรีดน้องโบลองกรีดดูหน่อย
ครับผม อ้าว
จะดูว่ามันไหลจริงไหมตอนนี้เวลาประมาณ จะ6 โมงแล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับ นะครับ น้องโบมันนิ่มมันแข็งมันด้างอะไรยังไงมั่ง
เปลือกนิ่มมากเลยครับ
เปลือกนิ่มนะกรีดง่ายใช่ไหม
ครับกินง่ายครับ
นะครับโอ้โหดูเดี๋ยวดูน้ำยางครับ มาแล้วครับ
มาแล้วอ่ะ
มาแล้วครับ ไหลแน่นอนครับโอ้ป๊อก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 เลยนะ โอเควันนี้ก็ ขอบคุณสำหรับผู้การมากครับแชร์ประสบการณ์เรื่องราวดีๆในส่วนของ 4TREE และ
ฮะ
อะมิโน
ครับผมครับผม
แบล็ค ครับ
ครับ
ขอบคุณผู้การมากเลยครับ
ครับครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ